เดี๋ยวนี้นะจะซื้อรถสักคันหนึ่งเนี่ยโหตัวเลือกเยอะแยะมากมายนะครับ อะไรที่เข้ามาใหม่รถจีนเดี๋ยวนี้ก็ถูกมากเลยนะ มันทำให้คนซื้อเนี่ยจิตใจหวั่นไหว แต่ถ้าใครคิดว่ายังไม่มั่นใจนะ คันนี้ผมเลือกให้แล้วนะครับ เป็นแบรนด์ที่อยู่คู่คนไทยมา BMW อยู่แล้วล่ะนะ แล้วก็เครื่องยนต์ดีเซลด้วย ตอนนี้ราคาไม่แรงแล้ว ซีรีส์ G นะครับยังไม่เชย แล้วก็นวัตกรรมอะไรภายในอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ใหม่นะครับ ฟังก์ชันต่อ Apple CarPlay ก็ได้นะครับ แล้วก็โฉมเนี่ยยังไม่ตกยุคขับไปไหนรับรองว่าคุณก็เป็นคนที่มีรสนิยมเลือกนะครับ ก็ไม่ได้โหลนะครับ คันนี้เลยครับ 320D นะครับ ซีรีส์ G นะครับ 320D คันนี้นะครับปีใหม่เอี่ยมนะครับ warranty เหลือยาวๆนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยใสสุดๆนะครับ ยางใหม่เอี่ยมเป๊ะเลยนะครับ ยางใหม่เอี่ยมเป๊ะภาษีเราต่อให้เรียบร้อยถึงปี 69 ใช้กันไปยาวๆนะครับผมภายในให้อะไรมาบ้างนะครับ รุ่นนี้ให้ push start มานะครับ โหมดขับขี่สามารถปรับได้ตามใจเลยนะครับ sport comfort หรือก็เป็นโหมดประหยัดนะครับในการขับขี่นะครับ สวยนะครับ multifunction 2ฝั่งเกียร์ paddle shift มานะครับ แล้วก็cruise control มีให้นะครับ เรือนไมล์เป็นแบบ full digital เรียบร้อยนะครับ จอนะครับ หน้าจอก็เป็น full digital เรียบร้อยนะครับ manual นะครับต่างๆ เป็นภาษาไทยเรียบร้อยนะครับ M Sport แบบนี้ Memory เบาะให้มา 2 จุดนะครับ ไฟ Ambient Light ต่างๆ มีมาให้นะครับ แล้วก็แอร์หลังนะครับ สามารถปรับเป็นแบบ Individual ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาลมด้านหน้าสามารถควบคุมอุณหภูมิได้เองเลยนะครับ ด้านหลังใครต้องการใช้พื้นที่นะครับ สามารถปรับเบาะเอนได้ทั้งใบเลยนะครับ ทั้งตัวเลยนะครับ ก็สามารถที่จะใช้พื้นที่จากด้านหลังนะครับ เป็นเบาะให้ไปคุ้มคุ้มคุ้มเลยนะครับ สามารถใส่กระเป๋าเดินทางกระเป๋ากอล์ฟนะครับ แบบทัวร์ได้เต็มที่นะครับ ด้านหลังนะครับไม่ตัดออปชันออกนะครับ ให้ park sensor 6 จุดกล้องมองหลังมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้าเปิดปิดควบคุมได้ทั้งภายในภายนอกนะครับกุญแจนะครับครบครันครับ 320D คันนี้ครับซีรีส์ G นะครับสีเทารถมือเดียวนะครับจากโรงงานเดิมๆ ตัวถังเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ ซื้อออนไลน์นะครับ ดอกเบี้ยพิเศษสุดๆนะครับ คันนี้ผ่อน 20,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ดาวน์เยอะก็ผ่อนน้อยนะครับ สภาพสวยเกรด A นะครับ warranty เหลือยาวๆนะครับ คันนี้ 1,299,000 บาทครับ